อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เป็นความผิดพลาดแล้วก็ขัดข้องนิดหนึ่งอ่ะคืออ่ะ อี พี ที่แล้วนะครับ ผมได้ลงนะครับ ผมได้ลงเป็นคลิปเสียงนะครับ ผมเป็นวิดีโอนะครับ TikTok ทั้งสามบัญชี แล้วก็ลง YouTube ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะคราวนี้ผมจะมาพูดมั่งในมุมของผมนะครับ ตอนนี้หลักฐานทุกอย่างเนี่ยผมลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ต่อนะครับผม คือเอาตรงๆไหม ผมอะไม่อยากจะมา คือไม่อยากจะมาทำเลยครับ คือคือก็คือ
เอฟ เอฟ เจ็ด Rebirth.
คือไม่อยากทำแล้วอะครับ ประเด็นนะครับ คือไม่อยากทำแล้วนะ แต่ว่ามันจำเป็นนะครับ ไม่อยากทำเลยนะครับ ผมอยากจะบอกว่า น้องเขาเนี่ยปิดเครื่องหนีนะครับ สามารถไปดู อี พี ก่อนหน้านั้นได้เลยนะครับ น้องเขาปิดเครื่องหนีเรานะครับ นะ ผมบอกก่อนนะครับว่าโพสต์ที่ผมโพสต์ลงเฟซไปเนี่ย ผมโพสต์เป็นวิดีโอนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นข้อความเนี่ยก็มีน้อยนะครับ เพราะว่าบางส่วนผมก็ลบไปหมดแล้วนะครับ แต่คราวนี้ที่ผมจะมาพูดก็คือว่า ผมคิดว่าพ่อแม่เขารวมถึงตัวน้องเขาเนี่ย ไม่กล้าเผชิญหน้ากับผมโดยตรงนะครับ ท่านไม่กล้าเผชิญหน้ากับผมโดยตรง แล้วผมเนี่ยเคารพพ่อแม่ของฝ่ายหญิงด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไม่เคารพ ผมขอบอกกันเลยว่า ถ้าผมจะคบกับเด็กใต้เนี่ย มันผิดไหมนะครับ มันไม่ผิดนะ ไม่มีกฎหมายตรงไหนออกมา แต่พ่อแม่เขาเนี่ยไม่สมควรที่จะมาพูดว่าหรือว่าบูลลี่รูปร่างผมเป็นแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้นะครับ ผมบอกก่อนนะ
สองนาฬิกายี่สิบสามนาที
เขาไม่รู้จักผมดีพอนะครับ อ่า รวมถึงตัวน้องเองเนี่ยก็ไม่รู้จักผมดีพอ นะครับ ก็อยากจะบอกกับทุกคนว่า ถ้าวันเนี้ยน้องเขาไม่ปลดบล็อก แล้วผมโทรหาน้องเขาไม่ติดเนี่ย ผมบอกเลยว่าเดือนพฤษภาเนี่ย นะครับ ผมต้องเอาคืนน้องเขาบ้างนะครับ ก็คือเป็นการดักนะครับถามว่าผมจะบล็อกเฟซน้องเขาไหม ผมจะแฮกเกอร์เฟซน้องเขาไหม ผมจะทำนู่นกับนี่นั่นเฟซน้องเขาไหม ผมไม่ทำนะครับ ถ้าผมไปหาคำว่าเฟซคุณถูกแฮ็กเนี่ยน้องเขาจะไม่มีสิทธิ์ได้เล่นเฟซเลยนะครับผมอยู่กับ Facebook มาสี่ปีผมไม่อยากจะทำอะไรแล้วตอนนี้นะครับ อยากจะออกมาพูดก็คือ ถ้าวันนี้ผมโทรหาน้องเขาเนี่ยต้องติด ถ้าไม่ติดนั่นก็หมายความว่าน้องเขาไม่พร้อมที่จะเคลียร์กับผมสองก็คือพ่อแม่เขาไม่กล้าคุยกับเราโดยตรงนะครับเพราะว่าพ่อแม่เขากลัว ผมคิดว่านะอ่าผมคิดว่างั้นแหละนะครับ ขนาดผมแอดพ่อแม่เขาไปเป็นเพื่อนอ่ะเขายังไม่รับเลยนะครับ ผมบอกก่อนนะว่า ถึงแม้ว่าผมจะเรียนจบมาน้อยแต่ความสามารถผมก็มีหลายด้าน ไม่ใช่มีแค่ด้านเดียว
บันทึกวิดีโอปุ่มสี่นาฬิกาสิบนาที
นะ <coughs> ผมจะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวหลังจากที่ผมทำคลิปเนี่ยผมจะโทรหาน้องเขาอีกรอบหนึ่งถ้าโทรไม่ติดผมบอกเลยว่าน่าดูนะครับผมต้องการที่จะคุยกับน้องเขาแต่ถ้าน้องเขาไม่พร้อมที่จะเคลียร์ก็คือผมจะรอวันที่โรงเรียนเขาเปิดนะครับเดือนพฤษภาคือผมจะจัดเขาให้หนักไปเลยนะครับคือเข้าใจอยู่แหละว่ามันเป็นแบบนี้แต่ว่าเราเป็นลูกอะเราน่าจะขอโทษแทนพ่อแม่เราได้นะอ่าแล้วผมก็จะให้อภัยถ้าถามว่าถ้าเขามาทำแบบนี้กับเราเขาก็มีส่วนผิดเหมือนกันนะครับผมบอกได้ผมบอกได้เต็มตรงนี้เลย
ห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
นะครับคือผมไม่อยากจะมาพูดให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกระทบกระทั่งนะครับหรือว่าสะเทือนนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนถูกว่าก่อนนะครับผมเป็นคนถูกว่าก่อนคนแรกฉะนั้นผมก็อยากจะมาบอกว่าเปิดเครื่องเถอะน้องเอ้ยเพราะยังไงเราก็หนีไม่รอดอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งพ่อแม่คุณว่าผมก่อนคุณไม่ได้ว่าผมหรอกแต่พ่อแม่คุณว่าผมก่อนเขาพูดก่อนแต่ก็ยังดีที่ว่าน้องเขามาบอกเรานะครับเราก็จำเป็นต้องออกมาทำเป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับใครที่อยากจะมีแฟนเนาะเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนผมเข้าใจไหมอ่า
บันทึกวิดีโอหกนาฬิกาเจ็ดนาที
ก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะครับ เนี่ยผมยังผมยังต้องออกมาพูดเลย นะครับ ถามว่าถ้าผมไม่ออกมาพูดเนี่ยเรื่องนี้มันก็ไม่จบหรอกนะครับ ผมเลยต้องออกมาพูดนะครับ
เลือกแล้ว แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน หกนาฬิกาสามสิบสี่นาที บันทึกวิดีโอปุ่ม หกนาฬิกาสี่สิบนาที
นะครับ ผม บอกเลยว่าคลิปเนี้ย ผมจำได้ว่าผมบอกเมื่อวานว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายผมจำได้ แต่ทีนี้พอมัน ยังไงอะคือมันทำให้ผมนี่โกรธจัดนะครับ ก็เลยขอออกมาทำคลิปซะเลย นะครับออกมาทำคลิปซะเลยดีกว่านะครับ ผมบอกตรงๆเลยว่าเรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าพ่อแม่เขาไม่ว่าเราก่อน นะครับแล้วน้องเขาก็ปิดเครื่องหนีเรานะครับ ผมบอกเลยนะว่าผมจะโพสต์ขึ้น เฟซของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับที่มีน้องทวีพรเป็นเพื่อน ของพวกคุณนะก็ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของเฟซด้วยเลย นะครับเดี๋ยวจะโพสต์ขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ลง YouTube เนาะแล้วก็ ผมก็จะเอาขึ้นเฟซผมประมาณตีสามคืนนี้เนาะ ตีสามของคืนวันพุธผมก็จะเอาขึ้นเฟซอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยว่าผมต้องโทรน้องเขาติดแต่ถ้าน้องเขาปิดเครื่องนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเจอกัน นะเดือนพฤษภาเดี๋ยวเจอกัน อ่า ไม่เป็นไร เดือนเมษาเดือนพฤษภาเนี่ยเจอกันแน่นอน นะครับผมจะเอาให้ผมจะเอาให้หนักเลย นะครับเป็นเป็นคุณคุณคุณยอมไหมล่ะคุณโดนพ่อแม่เขาว่าแบบนั้นนะครับ
บันทึกวิดีโอปุ่มแปดนาฬิกาเจ็ดนาที
นะครับผมไม่ยอมแน่นอนนะครับเพราะมันมีหลักฐานอยู่แล้วนะครับผม คลิปเสียงเอ่ยอะไรเอ่ยผมได้ทำการ บันทึกเป็นวิดีโอแล้วก็ลง YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมไม่อายนะผมไม่อายและผมไม่ผิดด้วย นะครับเพราะว่าผมทำเนี่ย มันเป็นการปกป้องสิทธิ์ตัวเอง แล้วผมก็เชื่อได้เลยว่าน้องเขาไม่มีสิทธิ์ตอบโต้ผม แบบ นี้ได้หรอกเพราะว่าเขาทำไม่เป็น นะครับ ผมบอกแล้วเก่งอะเก่งให้มันรอดนะครับเก่งให้มันรอดคนอื่นเขาด้วย นะครับ คุณบล็อกผมได้คุณปิดเครื่องหนีได้คุณก็ปิดไปแต่ว่าเดือนพฤษภาคุณเจอกับผม แน่นอนนะครับนี่ไม่ได้ขู่นะ เออ เก่งอะเก่งให้มันรอดด้วย นะครับพ่อแม่คุณไม่กล้าคุยกับผมอะคุณก็ออกมา มาคุยแทนพ่อแม่คุณสิ ไม่ยากอะไรหรอก แต่อย่าบล็อกเฟซหนีอย่าปิดเครื่องใส่ก็พอ
บันทึกวิดีโอปุ่มเก้านาฬิกาเก้านาที
นะครับอย่าปิดเครื่องใส่ก็พอบอกอ่าผมบอกแค่นี้นะครับ แต่ถ้าคุณจะทำอย่างนั้นไปก็ได้นะครับเชิญ ผมไม่ได้ว่านะครับ นะ คือผมบอกเลยว่า ผมไม่อยากจะทำแบบนี้เลยนะ เพราะว่าผมรู้นะ ผมรู้เรื่อง ผมรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ผมรู้อยู่แล้วนะครับ แต่น้องเขาแบบปิดเครื่องใส่ ปิดเครื่องหนี แล้วก็บล็อกเฟซเราหนีก่อนนะเขาบล็อกเฟซน้องเขาบล็อกเฟซใส่เรานะครับ น้องเขาปิดเครื่องหนีใส่นะครับ ปิดเครื่องใส่ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำนะครับ
กูบุ๊กหนังจำนวนมากไวโอตอนเนียนแต่พอเนียนแล้วเปิดดูจริงๆกูละปุ๋ยคำสามเครื่องหมายจุด
นะครับ นั่นแหละ อย่างที่บอกนะครับ